ตรัสรู้จบมารสยบหลีกแล้วขออุบัติอันตรายแคล้วคาดพ้นคุณเกษมเลนาสิทธิเตโชจโยนิจังเดชเรื่องปรากฏผู้ใดทรยศปองร้ายจงคันไลแต่พ่ายผ่องไพ่ภัยผ่านเทินนาสิทธิราโพนิรันตรังลาภผลสิ่งอันใดๆจงหลั่งไหลหล่อล้นดังหนึ่งท่อทานพ้นอย่ารู้สิ้นสูญเทินนาสัพพสิทธิภวันตุเต ขอพรสรรพสิทธิ์จงประสิทธิ์แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเทคนิคกรุงเทพชมรมช่างกลโลหะศิษย์เก่าช่างกลโลหะศิษย์ปัจจุบัน คณะครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ผู้ร่วมพิธีในวันนี้ทุกท่านโดยทั่วกัน นะโมพุทธายะเมตจะวรทะวรทะอุอามะนะอาตโมปินะจิตโมจอพุทธายะนิยะสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเสนียดจังไรวินาศายะสัพพะสุขขังสัพพะราพังภวันตุเมนะชาริติเงินทองไหลมาเทมาสาธุสาธุสาธุ สานติสานติสานติขออนุญาตนะครับ